ความเชื่อเกี่ยวกับการสวดคาถาบูชานางกวักมีมาตั้งแต่โบราณกาล เนื่องจากนางกวักเป็นของขลัง รูปร่างเป็นผู้หญิง แต่งหน้าสวยงาม สวมใส่ชุดไทยและเครื่องประดับแบบไทย มือซ้ายวางข้างลำตัว และวางบนตัก ส่วนมือขวาจะยกขึ้น ในลักษณะกวักมือ หากได้สวดคาถาบูชานางกวักเป็นประจำแล้ว จะช่วยกวักทรัพย์ กวักเงิน กวักทอง ดึงดูดลูกค้า เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอนำเอาคาถาบูชานางกวักของหลวงปู่ทิม และตำนานแม่นางกวักมาฝากกัลยาณมิตร เพื่อได้สวดคาถาบูชา กวักเงินกวักทอง เรียกทรัพย์เรียกเงิน ทำกิจการค้าขายหรือทำกิจการงานใด ก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย เมตตามหานิยม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ วิธีบูชาแม่นางกวัก หนึ่ง ตั้งหิ้งบูชา หันหน้าออกบริเวณนอกร้าน สอง เตรียมน้ำและเครื่องบูชาสำหรับถวายทุกวัน สาม เตรียมผลไม้สำหรับถวายอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ สี่ จุดธูปเก้าดอกหรือสิบหกดอก จากนั้นให้อธิษฐานบอกกล่าวถึงเรื่องที่ดี ห้า สวดคาถาบูชาแม่นางกวัก การสวดคาถาบูชาแม่นางกวักเพื่อเรียกทรัพย์กวักลูกค้า ให้เงินทองไหลมาเทมา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ คาถาบูชานางกวักหลวงปู่ทิม เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ และตามด้วยคาถาบูชานางกวัก หากกัลยาณมิตรพร้อมแล้ว ขอเชิญสวดไปพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว ชื่อว่าแม่นางกวัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายรัก อยู่ทุกถ้วนหน้า เอหิมามะมะ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามะมะ จะค้าขายก็ขอให้เป็นเศรษฐี หนึ่งปีให้เป็นพ่อค้าสำเภาทอง จะค้าเงินขอให้เงินเข้ามากอง จะค้าทองขอให้ไหลมาเทมา เต็มบ้านเต็มเรือน จะค้าขายสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้ซื้อง่ายขายดี ขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามะมะ นะมะอะอุ นะชาลีติ อิกะวิติ พุทธสังมิ ทุสะมะนิ อิทะคะมะ จะพะกะสะ นาสังสิโม สุมะโมโล นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะเมตตา โมขายดี พุทธไม่ต่อ ทาซื้อดี ยะใจดี สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ อานุภาเวนะ จงอยู่ใต้พุทธบารมี อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ มะอะอุ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา พุทโธ พุทโธ สุดปัง ตำนานแม่นางกวักมีต้นกำเนิดมาจากอินเดีย ผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมไทย เมื่อครั้งพุทธกาล แม่นางกวักนั้นเดิมมีชื่อว่า นางสุภาวดี เกิดที่มิชิกาสันทนคร ใกล้กรุงสาวัตถี ในชมพูทวีป เป็นธิดาของสุจิตพราหมณ์ กับมารดาชื่อสุมนทา พราหมณ์ทั้งสองมีอาชีพค้าขายสินค้าเล็กๆน้อยๆ พอได้เลี้ยงครอบครัว ต่อมาทั้งสองมีความคิดจะขยายกิจการค้าขายของตน จึงได้ซื้อเกวียนเพื่อจะได้เดินทางไปค้าขายได้ทั่วเมือง มิชิกาสันทนคร ในการเดินทางไปขายของ นางสุภาวดีได้ขอติดตามไปค้าขายกับทั้งสองด้วย ในระหว่างเดินทางนั้น นางสุภาวดีได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระมหากัสสปะเถระ ขณะจาริกแสดงธรรมเทศนาตามหมู่บ้าน นางรู้สึกซาบซึ้งพระธรรมจนเข้าถึงพระรัตนตรัย เมื่อพระมหากัสสปะเถระเห็นนางเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเช่นนั้น จึงได้ประสิทธิ์ประสาทพรให้นางและครอบครัว ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากอาชีพค้าขาย และประสาทพรเช่นนี้ทุกครั้ง เมื่อนางสุภาวดีมาฟังธรรม ต่อมานางสุภาวดีไปค้าขายอีกเมือง มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระศรีวลีเถระ เช่นเดียวกับที่ได้จากพระมหากัสสปะเถระเช่นกัน พระศรีวลีเถระเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก เมื่อกำหนดจิตให้พรแก่นางสุภาวดี จึงทำให้มีอานุภาพมาก พรของท่านจึงมีพลังเป็นพิเศษ ด้วยบุญบารมีและพรที่นางสุภาวดีได้รับจากพระอรหันต์ จึงทำให้เวลานางติดเกวียนไปค้าขายกับบิดามารดา ทำให้ค้าขายคล่องมีความเจริญรุ่งเรือง ได้แก้วแหวนเงินทองตามลำดับ และต่อมาเมื่อนางไม่ได้ติดเกวียนไปกับบิดามารดา ก็แตกต่างคือค้าขายไม่คล่องเหมือนเดิม จึงพานางสุภาวดีติดเกวียนไปด้วย ทำให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นเศรษฐีมีฐานะมั่นคงขึ้นไปอีก ในที่สุด สุจิตพราหมณ์และนางสุมนทา บิดามารดาของนางสุภาวดี เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เนื่องจากได้เข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธองค์ จนได้โสดาปัตติผล จึงได้ถวายอุทยานสร้างเป็นที่พักสงฆ์ และสร้างวิหารใหญ่กลางอุทยานนั้น ถวายเป็นวัดชื่อว่า วัดมัชฌิกาสันธาราม และนิมนต์พระสุธรรมเถระมาเป็นเจ้าอาวาส การต่อมาเมื่อนางสุภาวดีแก่ชรา จนละสังขาร แต่คุณความดีและความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของนาง ยังคงเป็นที่เล่าขาน ใครต้องการค้าขายต้องการความร่ำรวย จึงมีการสร้างรูปปั้นรูปเคารพขึ้นมา และเชิญดวงวิญญาณของนางมาสถิตในรูปปั้น จนทำให้การบูชานางสุภาวดี แพร่หลายกว้างไกลออกไปเรื่อยๆ ต่อมาเมื่อลัทธิพราหมณ์และพุทธศาสนา แพร่หลายเข้ามาในสุวรรณภูมิ และคติความเชื่อและการบูชานางสุภาวดี ก็เข้ามาด้วย โดยจำลองเป็นรูปหญิงสาว ท่าที่นั่งบนเกวียน และทำเป็นรูปกวักมือ ประหนึ่งเรียกคนเรียกโชคลาภ แก้วแหวนเงินทองเข้ามาสู่ร้านค้า และเคหสถานบ้านเรือนของผู้เคารพบูชา ในสถานที่นั้น จึงเรียกนางสุภาวดีนั้นว่า นางกวักในปัจจุบัน และผสมผสานความเชื่อของคนไทยเข้าไปในรูปปั้นรูปเคารพ โดยการใส่ปลาเงินปลาทอง ใส่ใส่ดักเงินดักทอง มือถือถุงเงิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งแก้วแหวนเงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ เป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้คนในการใช้ชีวิต การทำมาค้าขาย ทำมาหากิน เป็นเมตตามหานิยม เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมาจนถึงทุกวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ